ข้อ 33 นะคะ เป็นเรื่องของซากดึกดำบรรพ์นะคะ จะมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องของซากดึกดำบรรพ์ในข้อ 33 เขาบอกว่าจากการสำรวจหินดินดานบริเวณชายทะเลแห่งหนึ่ง พบซากดึกดำบรรพ์เกล็ดปลาน้ำจืดและรอยเท้าไดโนเสาร์อยู่ในชั้นหินเดียวกัน จากสถานการณ์ดังกล่าวข้อใดสรุปถูกต้องว่ามันมีซากดึกดำบรรพ์เกล็ดปลาน้ำจืด แล้วก็รอยเท้าไดโนเสาร์อยู่ในชั้นหินเดียวกัน สรุปได้ว่า หินข้อที่ 1 หินดินดานเกิดจากการสะสมตัวในสภาพแวดล้อมที่เป็นทะเล ทะเลจะตอบได้ไหมในเมื่อมันเจอปลาน้ำจืดตอบไม่ได้เลย 2 ซากดึกดำบรรพ์ทั้งสอง เกิดจากโครงร่างของสิ่งมีชีวิตในอดีตเหมือนกัน มันมีคำว่ารอยเท้า เพราะฉะนั้นมีอันนึงใช่อันนึงไม่ใช่ เพราะนั้นก็ตอบมันก็ไม่ถูกนะคะ 3 ซากดึกดำบรรพ์ทั้งสองมีอายุเท่ากัน อันนี้ตอบได้เลย เพราะว่าอะไร มันอยู่ในหินนะ ถ้ามันอยู่ในชั้นหินเดียวกันเนี่ยอายุมันจะเท่ากัน ข้อ 34 มารีสำรวจหินในพื้นที่ 1 พบซากดึกดำบรรพ์ปะการัง X Y และ Z ในลำดับหินตะกอนดังภาพ ไอ้รูปแบบนี้นะ วนๆเหมือนก้นหอยเนี่ย มันจะแทนซากดึกดำบรรพ์ X อันนี้ก็คือซากดึกดำบรรพ์ X รูปกระดูกแทนซากดึกดำบรรพ์ Y รูปกลมๆแบบนี้นะคะ เหมือนเม่นเลยนะคะ แทนซากดึกดำบรรพ์ Z อ่ะโอเค ถามว่าอะไรนะคะ ลำดับหินตะกอนดังภาพ เวลาเราดูลำดับชั้นน่ะ ดินหรือหินที่มันอยู่ชั้นล่างๆเนี่ยมันจะมีอายุมากกว่า หินที่อยู่ด้านบน สิ่งที่เขาถามนะคะก็บอกว่าคาดคะเนสภาพแวดล้อมในอดีตของพื้นที่นี้เรียงลำดับอายุของซาก ดึกดำบรรพ์ดัชนีของปะการังจากมากไปน้อย ไปดูซิในรูป ใครที่อยู่ด้านล่างสุดก็จะมีอายุมากที่สุด Y แล้วก็ X แล้วก็ Z เพราะฉะนั้นก็จะเป็น Y X Z ดูซิมีช้อยไหม ถ้ามันเป็นปะการังมันต้องเกิดในทะเลน้ำตื้น มันต้องตอบข้อที่ 4 ข้อ 35 ข้อ 35 จากการสำรวจชั้นหิน A B C D E จากพื้นที่ 2 บริเวณ บริเวณที่ 1 และบริเวณที่ 2 พบซากดึกดำบรรพ์ดัชนีดังรูป อันนี้ ภาพดัชนีดึกดำบรรพ์กแทนด้วยรูปนี้ อันนี้ภาพดัชนีดึกดำบรรพ์ ขอแทนด้วยรูปนี้นะคะ เขาก็มีอายุให้เรานะหินแต่ละชั้นเนี่ยมีอายุให้เสร็จสรรพ ตรงนี้หินชั้น A เนี่ยมันจะมีอายุอยู่ที่ 50 ล้านปี ส่วนหิน B เนี่ยมีอายุ 180 ล้านปี แล้วก็หิน D ก็มีอายุ 180 ล้านปีครูถือว่ามันเท่ากันนะครูใช้สีเดียวกัน ส่วนหิน E มีอายุอยู่ที่ 250 ล้านปี หิน C ไม่ทราบอายุ และมีซากดัชนีดึกดำบรรพ์กออยู่ เขาก็เลยถามว่าไอ้ซากดึกดำบรรพ์ดัชนีกอในหินชั้น C เนี่ย มันน่าจะเทียบอายุได้กับซากดึกดำบรรพ์ดัชนีในหินชั้นใดมากที่สุด เวลาดูแบบนี้ไม่ต้องมาสนใจ <laughs> ว่าไอ้ซากนั่นมันคือซากอะไรให้ดูเรื่องของชั้นหินนะคะ ถ้ามันอยู่ต่ำกว่าชั้นหินที่อยู่เหนือมันไปเนี่ยอายุเท่าไหร่ละ180 ล้านปีดังนั้น หินชั้น C อันเนี้ยมันก็ควรจะอายุมากกว่า 180 ก็ต้องเป็น 250 ล้านปีใช่ไหมคะ ซึ่งมันต้องตรงกับลักษณะนะคะ มันต้องตรงกับหินที่อยู่ในหินชั้น E เราก็ตอบอันนี้เลยนะคะ เพราะมันมีอายุมากกว่า ข้อ 36 ไดโนเสาร์เป็นสิ่งมีชีวิตในยุค ไทรแอสซิส จูราสสิก และครีเทเชียส ข้อใดคือชนิดของซากดึกดำบรรพ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้ในชั้นหินที่ไดโนเสาร์เคยเดินผ่าน ถ้ามันเป็นไดโนเสาร์นะคะ สถานที่ที่ไดโนเสาร์เคยเดินผ่านมันจะเกิดซากดึกดำบรรพ์ที่เรียกว่ารอยพิมพ์ เพราะฉะนั้นตอบข้อที่ 2 ไม่เกี่ยวกับโครงร่างแข็ง ไม่เกี่ยวกับรูปพิมพ์นะคะ มันเดินผ่านมันจะเป็นรอย อ่ะโอเค ก็ตอบข้อที่ 2